สวัสดีนะท่านผู้ชม เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะฮะ เก็บของกลับนะทุกท่าน ไปเก็บของกลับ เก็บของ เอานี่เขาไปเก็บเด้อลุงเรือนเด้อ ส่วนคนบ้าเหตุก็ปั่นจักรยานกลับไปก่อนแล้วนะทุกท่าน <coughs> เดี๋ยวแม่ไม่สบายต้องรีบกลับนะทุกท่าน อันนี้ก็จะสี่โมงแล้ว ว่าจะจะรีบมันก็จะเวลาเดิมแล้วนี่ สี่โมงอ่าบ่ายสามโมงครึ่งแล้ว เอา ตัวนี้เข้าไปข้างใน ถอดปลั๊กเลย นอนเฝ้าของเด้อ อย่าไปใส่เด้ สี สีนี้ยังไม่ได้แห้งดีได้อย่าเพิ่งจะไปจับมันเด้ เออ โอ้สวัสดีครับคุณตา เป็นจะได้งามอยู่บ่
ว่าตัวลงดีว่านะ
ฮะ
ว่าคือว่าตัวเลลดลงเนาะเรื่อง
เออเป็นจะได้พอได้อยู่บ่
หรือนะ
สวยไหม สวยอยู่เนาะ โอ้คุณตาบ่มักใส่เกิบบ่
เนาะ
บ่ใส่บ่เกิบนะ
อยากไปโต
อ๋อแต่บ่เคยใส่เกิบเลยบ่
เออ
โอ้ แม่นมันเหยียบน้ำก็บ่เข้าเลยบ่นะ
แบบนี้เสียชุดเลย
บ่เคยถึกน้ำต่ำเลย
เนี่ย
โอ้
นี่
บ่ โอ้ คุณตาไม่เคยใส่รองเท้า โอ้โหคุณตาที่สานนะท่านจักสานนะพี่น้องเอ้ย อ่ะชมเนี่ยเป็นจะไดเงินโอเคอยู่บ่
ที่นั่งไอ้ที่
ฮะ
ที่ลูกความ
เพิ่นเพิ่นว่าจังไดเพิ่นอยากได้แบบนี้บ่หรือจังได
อยากได้กีฬาอี
เออ
กีฬา
ครับ
อ๋อแล้วเขารู้มันไม่จบหรอกเจ้ารู้มันเกิดจบ
โอ
มัน้ไม่เคยเต้นจีเรียบได้จีเรียก็บอกมาชุดเข้าไป
เออ
นัดปตะคุกต้องลงมันพวกจีเรียชุด
อืม
แต่ความชุดแหละเล็กแต่จีเรียก็เล็กกว่าจีเรียเลย
โอ้คุณตาบอกว่าตั้งแต่ไม่ได้ใส่รองเท้านี่นานหรือยัง ประมาณจักปี หรือว่าตั้งแต่เกิดเลย
แล้ว แต่แล้วตัวตีนปัดเปิดเยอะตรงนี้จะโตตัว
อ๋อใส่เฉพาะเวลาไปเวียกไปงาน
เออ บ้านเมืองก็
อ๋อ ไปบ้านเมืองนี่ก็คือใส่อยู่
แต่ที่สมมติที่โตสมมติโตเลย
เออ
ในโอ้ยช้าง เดี๋ยวตอนนี้พอโจ้ละ
โอ้ถ้าแบบนี้นี่บ่ได้ใส่ เออ
กันโรตันโร
ไฟฟ้า
บ้าน
เออไฟไฟ คุณตาบ่ใส่เกิบหรือพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่ามันมันบ่มักใส่เกิบ อืม มันใส่เฉพาะ ฮะ เอามือ อ๋อ แต่กรุงเทพตะละ เออ <laughs> อ่ะเป็น ความลับแล้วกัน เอฟ ซี ไปแปลเอาเอง เก็บของนะทุกท่าน เก็บข้าวของเดินทางกลับ ไปทุกท่านเดินทางกลับเดินทางกลับ เดี๋ยวไปกุสุมาน หาซื้อยาให้น้องเอิร์ธก่อน ปวดท้องนะทุกท่านปวดท้องบิด อาจจะกินอาหารเป็นพิษนะมั้ง อันนี้เนี่ยฝนไม่ตกแล้วก็จะเอาออกนะทุกท่าน อ่ะเดี๋ยว เอฟ ซี ไม่เห็น เดี๋ยวให้ลุงเลื่อนเพิ่นเก็บของที่เหลือ ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ผมก็จะเดินทางกลับ โดยซาเล้งคู่ใจ อันนี้ฝนไม่ตกแล้วก็เอาออกนะพี่น้อง นะครับเพราะว่ามันจะ เกะกะ ฝนไม่ตกแล้วก็นำออก การนำออกก็ง่ายได้แบบนี้เลย นี่ง่ายๆแบบนี้เลย วิธีการเอาออก โอ้ผมรู้แล้วเอาออกแล้วเอาไว้ไหนไว้บนหลังคาง่ายสุด มันจะได้ไม่เกะกะ นี่ทุกท่านวิธีการเอาออก เอาออกแล้วก็ปั๊มมาไว้ตรงนี้ อืม เอาออกมาไว้บนหลังคา เพราะว่ามันเป็นลอน มันเป็นลอนหลังคา เอาไว้กับเพื่อนมันข้างบน มันจะพอดีเข้ารูปกันเลย เข้ารูปเข้ารอย เวลาฝนตกเราก็เอาลงมาใช้งาน อ่า แล้วก็เอาหนังยางรัดไว้ก่อน ยางรัดไว้ กันมันปลิว ไม่รัดไว้เดี๋ยวปลิว เดี๋ยวปลิวไปโดนคน จบ แค่นี้ทุกท่าน เหมือนเราพกร่มไปด้วยนะ ฝนตกเราก็เอาออกมาใช้งาน จบ เดี๋ยวลัก ไม่ใช่ลัก ล็อก ล็อกลัง ลังอุปกรณ์นะทุกท่าน ต้องล็อกไว้ก่อน เดี๋ยวหาย จริงๆวันนี้ถ้าเกิดไม่ได้รีบกลับเนี่ย มีโอกาสเสร็จอยู่นะครับ งานทาสีเนี่ย เหลือบานสไลด์ กรอบบานสไลด์ บ้านหลังนี้นี่จะทาสีทุกทุกอย่างเลย จะเป็นบ้านแบบทำทำเสร็จทาสีให้พร้อมนะทุกท่าน บ้านหลังอื่นนี่ เราไม่ได้บ้านน้องกิฟไม่ได้ทาสีนะทุกท่านทาสีเฉพาะตัวเหล็กนะ บ้านน้องอาร์มทานะบ้านน้องอาร์มมีบ้านน้องอาร์มแล้วก็บ้านหลังนี้แหละ ที่พิเศษกว่าเพื่อนเลยโอ้ว่าบ้านน้องอาร์มสู้หลังนี้ไม่ได้เพราะว่าหลังนี้นี่มีปูกระเบื้องนะ เดี๋ยวเกาหลังก่อนน้องท่านไปดูแมวไปก่อน โอเค เดินทางกลับ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ